ในวัยที่กำลังเจริญเติบโต ซึ่งท่านเจ้าภาพในวันนี้นอกจากผู้บังคับบัญชาตำรวจแล้ว ร้อยตำรวจนางจันทนาเด็กหญิงชลิตาจึงกรมตำรวจ ก็ถือว่าได้สูญเสียบุคลากรที่เพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง ก็จะต้องมาตายนี้ แต่เราก็ไม่รู้ไม่ทราบว่าความตายของคนเรานั้นเกิดขึ้นอย่างไร เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ได้แต่เสียใจ ได้แต่เศร้าโศกเสียใจ โดยเฉพาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่นั้นถือว่าได้สูญเสียลูกชายไป ซึ่งอยู่ในวัยที่กำลังเจริญเติบโตไปกว่านี้ บางคนเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เป็นปียังไม่ตาย บางคนอยู่ๆตื่นขึ้นมาก็ตายแล้ว ตายต่อไป ส่วนวัยยี่สิบห้าถึงห้าสิบขึ้นไป ถือว่าเป็นวัยกลางคนเป็นวัยที่กำลังตั้งเนื้อตั้งตัว เป็นวัยที่เรียกว่า สำคัญของประเทศชาติบ้านเมือง อยู่ในวัยนี้ เป็นวัยหกสิบปีขั้นเกษียณ หมายถึงว่าให้พักผ่อนได้แล้ว ฉะนั้นคนอยู่ในวัยนี้ ถือว่าเป็นคนสูงวัย แล้ว ท่านจะเกษียณไป ทางรัฐบาลเองก็มีการให้มาเริ่มทำงาน เพื่อกินอยู่ในชีวิตจนตลอดชีวิต ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งรับราชการปฏิบัติหน้าที่มาจนตลอดชีวิตหกสิบปีกำไรของชีวิต โบราณท่านได้กล่าวว่าเมื่อวัยต้นต้องศึกษาวิชาไว้ วัยกลางคน ต้องหาทรัพย์ กลับเพิกเฉย วัยแก่ตายไม่ทำบุญจุนเจือเลย ก็ต้องนอนเกยหน้าผากคนยากจน แสดงว่าคนเราในสามวัยนี้ถ้าไม่ประมาท ไม่ทำตามหน้าที่ของวัยแล้วก็ถือว่าประมาท เมื่อสุดท้ายทำไงก็ต้องนอนเกยหน้าผาก ทนยากจน นั้นญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ พ่อแม่ญาติพี่น้องรวม ซึ่งถือว่าเป็นเจ้านายผู้บังคับบัญชา ก็ได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจ ส่งส่วนบุญส่วนกุศลท่านคงไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เพราะการตายแบบกระทันหันตายแบบไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัว ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่เกิดความทุกข์ทรมานที่ญาติโยมได้ทำในวันนี้ผู้บังคับบัญชาปฏิบัติในวันนี้ รวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ทรงดวงวิญญาณของ ในสัมปรายภพ สมเจตนาปรารภที่ญาติโยมตั้งใจบำเพ็ญมา เทศนาก็สมควรแก่กาลเวลาจึงขอสมมติที่ลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังสมเด็จพระกาลณที่นี้ ยะถาวะโสยะถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมายุวันโนสุขังพลัง
การจัดกองเกียรติยศนั้น ในเรื่องศพตำรวจนั้นจะต้องใช้ตำรวจเป็นผู้ทำหน้าที่เป็นคนใจเดี่ยวนะครับ ไม่สามารถจะเอาข้าราชการอื่นเอาหน่วยงานอื่นมาทำหน้าที่แทนได้นะครับ
ไม่ได้เอามา อยู่บ้าน
ธงไตรรงค์คุมร่างอย่างสงบ คือจุดจบชายชาญหาญอาสา สละชีพยอมพลีแม้ชีวา เพื่อประชาร่มเย็นมิเว้นวาย ทำหน้าที่ด้วยจิตอุทิศมอบ ผลที่ตอบแทนมาน่าใจหาย สูญสิ้นชีพชีวันในบั้นปลาย สมชาติชายตำรวจกล้าวีรชน สดุดีวีรชนคนผู้กล้า จงนิทราในเมืองแมนแดนสุขี จารึกรอยอาลัยในความดี จารจดที่ดวงใจไทยทุกคน
เดี๋ยวก่อน
นมัสการ
เดี๋ยวก่อนให้ตำรวจเขานั่ง
ท่านเจ้าคุณ
ก่อน เดี๋ยวก่อน
พระราชปริยัตยาภรณ์
อย่าพูดละเกินเดี๋ยว
ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ
ก่อน ตำรวจก็อยู่นี่เดี๋ยวก่อน
เจ้าอาวาสวัดกลางขุขันธ์ประธานสงฆ์และพระคุณเจ้าที่เคารพนับถืออย่างสูงยิ่งทุกรูป
อย่าเพิ่งไปนะ
เรียน ท่านวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประธานในพิธี ท่านพลตำรวจตรีสันติเหล่าประทายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ
อยากไปหา
ใต้ผืนธงไตรรงค์เบื้องหน้าเราท่านทั้งหลายนี้ ยังมีสรีระร่างของดาบตำรวจชินเก่งศิริ ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเสม็ดจังหวัดชลบุรี ซึ่งได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ อันเนื่องมาจากการปฏิบัติงานตามหน้าที่ราชการอย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญต่อสู้กับคนร้าย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งนำความเศร้าโศกเสียใจมาสู่ครอบครัวเก่งศิริ ญาติมิตร พี่น้องและผู้บังคับบัญชา สุดที่จะพรรณนา คณะเจ้าภาพได้นำศพของดาบตำรวจชินเก่งศิริ มาตั้งเป็นกุศลที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ดทับสอง บ้านโพงหมู่ที่ดาบตำรวจชินเก่งศิริ ถือได้เป็นการเสียชีวิตอันสืบเนื่องมาจากการปฏิบัติงานตามหน้าที่ ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดแนวทางในการจัดงานศพให้เป็นไปอย่างสมเกียรติ ดังนั้นในการประกอบพิธีในวันนี้หน่วยงาน จึงได้สั่งการให้ดำเนินการในการใช้ธงชาติคลุมศพ การจัดยามเกียรติยศ การจัดกองเกียรติยศ และการขอพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้ ตลอดจนการดูแลเรื่องสิทธิพลผลต่างๆ อันจะพึงมีพึงได้เป็นลำดับไป ซึ่งในการดำเนินการในส่วนของการประกอบพิธีเป็นกุศลในส่วนเบื้องแรกได้เสร็จสิ้นไปแล้ว ลำดับพิธีการต่อจากไปนี้กระผมพันตำรวจโทชาญทองกุยแก้ว รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรศิลาราช รับรับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรในวันนี้ ขออนุญาตดำเนินการตามกำหนดการเป็นลำดับไปครับ ขออนุญาตเป็นกำหนดการในเบื้องต้นพอสังเขปดังนี้นะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาคณะเจ้าภาพได้ตั้งแถวต้อนรับกล่องเพลิงพระทานอันเป็นเสร็จสิ้นไปแล้ว ซึ่งขณะนี้เจ้าพนักงานพระราชพิธีได้อัญเชิญกล่องเพลิงขึ้นประดิษฐานด้านบนเมรุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ไป จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ขึ้นนะครับ หลังจากนี้จะเป็นการอ่านหมายรับสั่งสำนักพระราชวัง อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และอ่านประวัติของผู้วายชน หลังจากนั้นจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีในวันนี้ ซึ่งได้รับเกียรติไปอย่างสูงสูงยิ่งจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษของเรา ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล จะได้กราบ อาราธนาท่านประธานสงฆ์ได้ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล หลังจากนั้นท่านประธานจะได้นะครับ วางเครื่องขมาศพกระทงข้าวตอกกระทงดอกไม้พลแต่เดียวจะเป่าแต่คำนับแต่แต่เคารพหนึ่งจบ หลังจากนั้นท่านประธานก็จะได้ จุด ดอกไม้จันทร์จากเพลิงหลวง วางที่ฐานฟืนหน้าศพนะครับ ซึ่งกองเกียรติยศจะได้แสดงความสั่งแสดงความเคารพและประเทศชาติเป็นระยะเวลาที่นาน ได้ทำหน้าที่ของตนเองสมบูรณ์แบบครบถ้วนทุกประการ เป็นคนดีของสังคม ทำหน้าที่การงานได้ดีเยี่ยม ทุ่มเท วิริยะอุตสาหะ ตรากตรำ กล้าหาญ จวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต สมกับการเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแท้จริง บัดนี้ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของดาบตำรวจชินเก่งศิริ คงได้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพคงเหลือไว้แต่เพียงคุณงามความดีไว้เป็นอนุสาวรีย์แห่งชีวิตของท่านตราบนานเท่านาน ด้วยคุณงามความดีที่ดาบตำรวจชินเก่งศิริได้บำเพ็ญมานั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษณเมรุชั่วคราวสำนักสงฆ์อุดมมงคลแห่งนี้อย่างสมเกียรติ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณของดาบตำรวจชินเก่งศิริผู้วายชน กระผมขออนุญาตเรียนเชิญร้อยตำรวจเอกวิชัยโพงามรองสารวัตรฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษได้นำหมายรับสั่งสำนักพระราชวังมาอ่านประกาศให้ท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรุณาทราบเป็นลำดับในเบื้องแรกขอเรียนเชิญครับ
สามเจ็ดแปดสี่ สำนักพระราชวัง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ ดาบตำรวจชินเก่งศิริ เป็นกรณีพิเศษ ณ เมรุสำนักสงฆ์อุดมมงคล อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหก นาฬิกาพระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ ดาบตำรวจชินเก่งศิริเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
ลำดับต่อไปเป็นการอ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยนางสมศรีดวงศิลป์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดาใหญ่
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ ดาบตำรวจชิน เก่งศิริ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของดาบตำรวจชินเก่งศิริได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติยศอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบิดา มารดา ภริยา ธิดา และญาติพี่น้อง ขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้า และวงตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ครอบครัวเก่งศิริ
เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและรำลึกถึงผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นลำดับไปนั้น กระผมพันตำรวจโทชาญทองคุยแก้ว ซึ่งได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรในวันนี้ ขออนุญาตนำเรียนประวัติผู้วายชน พอสังเขปดังนี้ครับ ดาบตำรวจชินเก่งศิริ เกิดเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นบุตรของคุณพ่อสดเก่งศิริ และคุณแม่สุเรียนเก่งศิริ โดยเป็นบุตรคนที่สามในจำนวนพี่น้องสี่คนดังนี้ หนึ่ง นายวิชัยเก่งศิริ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่เจ็ด ตำบลสะเดาใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สอง นายสมชายเก่งศิริ สาม ดาบตำรวจชินเก่งศิริ ผู้วายชน และสี่ นายชัชวาลเก่งศิริ ประวัติการศึกษา ดาบตำรวจชินเก่งศิริ เป็นผู้มีความสนใจใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่ศึกษามาโดยตลอด โดยเป็นที่ประจักษ์แก่บุคคลทั่วไปดังนี้ สำเร็จหลักสูตรประถมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนบ้านหง ตำบลสะเดาใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สำเร็จหลักสูตรมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนตะเคียนวิทยาคม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สำเร็จหลักสูตรมัธยมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนขุขันธ์ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สำเร็จหลักสูตรปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และสำเร็จหลักสูตรการฝึกอบรมบุคคลภายนอก ผู้มีวุฒิปริญญาตรี ที่ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวน สายงานป้องกันปราบปราม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประวัติหน้าที่การงาน ดาบตำรวจชินเก่งศิริ ได้เข้ารับราชการในตำแหน่ง ผู้บังคับหมู่กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาคสอง ได้รับการแต่งตั้งยศเป็นสิบตำรวจตรี และได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งต่างๆ จนมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานตามลำดับดังนี้ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับการแต่งตั้งยศเป็นสิบตำรวจโท ดำรงตำแหน่งและสังกัดเดิม หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับการแต่งตั้งยศเป็นสิบตำรวจเอก หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับการแต่งตั้งยศเป็นจ่าสิบตำรวจ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบ นางสาวชลิตาเก่งสิริ อายุ สิบหก ปี กำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนขุขันธ์ ดาบตำรวจชินเก่งศิริ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ นับตั้งแต่วันเริ่มรับราชการ ได้ทุ่มเทเอาใจใส่ในการปฏิบัติงานในหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มาโดยตลอด ประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัยของตำรวจ ให้ความเคารพเชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องได้ยึดถือ ร่วมปฏิบัติหน้าที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับเพื่อนพี่น้อง และผู้บังคับบัญชา เพื่อให้เกิดความผาสุกให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง และเมื่อได้รับการแต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งในหน่วยงานต่างๆ ก็ยังคงมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ความรับผิดชอบด้วยดีมาโดยตลอด จนสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้บรรลุตามเป้าหมายที่ผู้บังคับบัญชาที่หน่วยงานได้มอบหมายให้ทุกประการ วาระสุดท้ายแห่งชีวิต ดาบตำรวจชินเก่งศิริ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพนักงานตำรวจชุดปฏิบัติการที่สอง ชุดปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรภาคสอง สอปสพสอง ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่ในการสืบสวนปราบปรามยาเสพติดมาโดยตลอด และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ร่วมกับชุดปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรภาคสอง ทำการจับกุมผู้ต้องหาในคดียาเสพติด ซึ่งได้ตรวจยึดยาบ้าจำนวน สองร้อยสอง เม็ด ยาไอซ์จำนวน หนึ่งจุดสี่ กรัม ได้ทำการสืบสวนขยายผลทราบว่าผู้ต้องหารายดังกล่าวได้ไปซื้อยาเสพติดมาจากพื้นที่ของอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี จึงได้ทำการวางแผนล่อซื้อและจับกุม โดยมีการนัดหมายซื้อและส่งมอบยาเสพติดในพื้นที่อำเภอบ้านบึง ต่อมาได้มีการเปลี่ยนจุดมอบส่งมอบเป็นหอพักในเขตอำเภอบ่อทองจังหวัด ชลบุรี ซึ่งดาบตำรวจชินเก่งดิได้ออกร่วมเดินทางไปรับยาเสพติดและร่วมล่อซื้อดังกล่าวด้วย เมื่อไปถึงหอพักดังกล่าว ดาบตำรวจชินเก่งศิริได้เปิดประตูรถยนต์วิ่งตรงไปหาบุคคลที่มีลักษณะน่าสงสัยที่ยืนอยู่ด้านหน้าหอพัก คนร้ายได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่ดาบตำรวจชิน ซึ่งดาบตำรวจชินก็ได้ใช้อาวุธปืนของตัวเองในการยิงต่อสู้กับคนร้ายอย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ซึ่งคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนนั้นยิงถูกร่างดาบตำรวจชินล้มลง กระสุนได้ถูกอวัยวะสำคัญ เป็นเหตุให้ดาบตำรวจชินเก่งศิริทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ นับเป็นการสูญเสียบุคลากรอันทรงคุณค่าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นอย่างยิ่ง ดาบตำรวจชินเก่งศิริได้จากครอบครัวจากคนรักจากเพื่อนฝูงไปอย่างไม่มีวันกลับ สิริอายุได้ สามสิบเก้า ปี สาม เดือน สิบสาม วัน นับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่หาที่เปรียบไม่ได้กับครอบครัวเก่งศิริ ตลอดถึงญาติสนิทมิตรสหายของที่ท่านรู้จักทุกคน ล้วนมีแต่ความเศร้าโศกเสียใจเมื่อทราบข่าวการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของท่าน อย่างไรก็ตาม คุณงามความดีที่ท่านฝากไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังคงตราตรึงและซาบซึ้งในความรู้สึกของทุกคนที่ได้สัมผัสในชีวิตของท่านตราบนานเท่านาน ชีวิตร่างกายคนเรานั้น ถ้าท่านเปรียบประดุจว่าเป็นของยืมเข้ามา พิธี พระราชทานเพลิงศพ ดาบตำรวจชินเก่งศิริ ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเสม็ดจังหวัดชลบุรีแล้ว คณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประธานในพิธี ได้กรุณาขึ้นบำเพ็ญกุศลทอดถวายผ้าไตรบังสุกุล ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และหลังจากนั้นได้ขออนุญาตเรียนท่านประธานพิธีได้กรุณาบำเพ็ญกุศล จุดเพลิงหลวงประกอบการพระราชทานเพลิงศพเป็นลำดับไป ขอกราบอาราธนาท่านเจ้าคุณ พระราชปริยัตยาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเจ้าอาวาสวัดกลางขุขันธ์ประธานสงฆ์ได้โปรดเมตตาขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอเชิญท่านลุกขึ้นยืนครับ เรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนแสดงความเคารพครับ เชิญทุกท่านนั่งครับ ต้องขอกราบขอบคุณในความเมตตาของท่านเจ้าคุณพระราชปริยัตยาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเจ้าอาวาสวัดกลางดีขวัญเป็นอย่างสูงยิ่งที่ได้โปรดเมตตามาเป็นประธานดาบชินคงไม่พอป้องกันภัยต้องร่วมใจรวมพลังทั้งแผ่นดินนะครับ ในนามของเจ้าภาพในนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมส่งสการมาร่วมส่งสรีระสังขารร่างของดาบตำรวจชินเก่งศิริในวันนี้ครับ นอกจากท่านดาบตำรวจชินเก่งศิริ จะได้ประกอบคุณงามความดีมาตลอดจนช่วงมีอายุไขช่วงมีชีวิตแล้วท่านได้เสียชีวิตไปท่านจากโลกนี้ไปท่านยังใช้ร่างกายให้ มาเพื่อมาบอกพวกเราว่านะครับพวกเราไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตของเราเลยนะครับมาส่งเราเท่านี้แหละพี่น้องจะโศกร้องรำพันกันไฉนและเมื่อถึงวันหน้าคราต้องไปคงมีใครมาส่งเราเหมือนวันนี้นะครับชีวิตร่างกายเราก็คงเหลือเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามนะครับความตั้งทนความตั้งมั่นตั้งอยู่ได้ไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปสลายไปเสื่อมไปเป็นธรรมดาครับ
ให้เรียนลูกเรียนจบปตรีนะ แล้วบรรจุเป็นนายร้อยโอเคนะลูก นะ รักษาสิทธิ์ ผมเชื่อวิกินของ นะต้องต้องให้ได้เอาจบปริญญาตรีให้ได้ นะลูกนะ แล้วก็ให้ลูกไปเรียนไปลูก
ในภาพในวันนี้ในภาพการขึ้นบากของไว้จันทร์ของพวกเราท่านทั้งหลายนั้นมีความ อนิจจาวัฏสังขาราสิ่งที่เหตุปรุงขึ้นมาไม่เที่ยงหนอ อุปทวายธรรมมิโนพอเมื่อเกิดก่อก็แปรไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติเมื่อเกิดผลิก็แตกดับลับต่อหน้าเป็นเช่นนี้เวียนวัฏอยู่อัตตาใครจะว่าวอนอย่างไรไม่ฟังกันเตสังวูปสโมสุโขแปลว่าสุขแท้คือสงบการปรุงแต่งนั่นไม่ปรุงแต่งอารมณ์ของโฆษกพิธีการก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงยิ่งที่นี้ครับให้ท่านเดินทางกลับบ้านเดินทางกลับภูมิลำเนสุภาพทุกคนครับขอบคุณครับ